สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าจะพามาชม หมี่ฮุนซุปของมาเลเซียนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าที่นี่จะเป็นมีหมี่เหลือง มีเส้นก๋วยเตี๋ยว มีอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพามาชมจ้า ไปกันเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นร้านประจำอร่อยมากเลย จะพามาดูว่าเขาทำยังไงนะคะ เขาเรียกหมี่ฮุนซุปของมาเลเซียเนาะ ในเมือง KL นี่แหละ เขาก็จะเอาเส้นแบบสีเหลืองๆ น่าจะใส่ขมิ้นอะ ใส่ขมิ้นด้วยจะเป็นออกสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะพาชม อันนี้จะเป็นหม้อน้ำซุป หม้อใหญ่ๆเลย อันนี้หม้อน้ำซุปเขา เขาก็จะต้มมีเนื้อด้วยนะคะ อันนี้จะเคี่ยวไว้นานๆ Tak, saya nak ini saja, potong-potong ambil tapau balik, campur itu apa, belut boleh ah? Tak mau, mau. Nanti saya pakai apa, ก๋วยเตี๋ยว Boleh ah? อันนี้หม้อยักษ์ หม้อน้ำซุปหม้อใหญ่ เขาก็จะเคี่ยวไว้นานๆ นี่น่าอร่อยมาก ในนี้ก็จะมีพวกเหมือนบ้านเราเนาะ ใส่น้ำซุป ใส่พวกอะไรนะ เกี่ยวกับน้ำซุปน่ะ จะมียา เหมือนคล้ายๆยาจีนบ้านเรา
Thailand, Thailand. Thailand.
Thailand saya kasih kawan tengok.
Oh, Thailand lagi lah, itu letak. Dia lagi kalau pergi Thailand lagi banyak urut.
Tapi tak sama lah.
Tak sama.
Ah, tak sama. Ada tapi tak sama.
Yalah, banyak campur tu lah.
หม้อใหญ่มากเลย หม้อใหญ่มาก
Banyak habis ni barang. Banyak ah nak balik.
คนเยอะๆ อร่อยนะคะ คุณป้าก็พามาชม หม้อก็ใหญ่ใหญ่ น้ำหม้อต้มน้ำซุปเขาใหญ่มากเลยนะคะ
Banyak habis ni barang. Banyak ah nak balik.
อันนี้ก็จะเป็นหมี่ฮุนสีเหลืองนะคะ สวยงามมากเลย
Thailand ke?
ไทยแลนด์ Saya nak tengok.
Eh, boleh mari melancong ke apa? Mana boleh masuk lagi sekarang?
ฮะ
Eh, sekarang tak boleh masuk lagi ah.
Tak saya duduk sini.
Oh, memang duduk sini eh.
เขาถามว่าอยู่ที่นี่หรือเปล่า ก็จะมีเนื้อด้วยนะอันนี้จะเป็น
Eh, itu apa? Bini saya, wife saya Thailand kau. Malam ni dia balik Thailand.
อ๋อ Dia sudah balik Thailand lah.
Malam ni, malam ni.
Ini telur apa?
Ini bihun, bihun sup.
Kuning. Bukan, telur apa?
Oh, kunyit, kunyit.
อ๋อเขาใส่ขมิ้น ให้เป็นสีเหลืองสวยงามนะคะ สวยงามไหม Ni sedap, saya suka.
Ah.
อันนี้จะเป็นหอมเจียว หอมเจียวแล้วก็มีต้นหอมผักชี อันนี้ก็จะเป็นหัวไชโป๊นะคะ คุณป้าก็พามาชมว่าอร่อยแค่ไหน อันนี้เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเมือง KL นะคะ Senang lah macam tu. Okey, sudah.
Thank you. จะเป็นน้ำพริกเขาน้ำพริกเหมือนน้ำพริกเผาบ้านเรานะคะ อันนี้ เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ เป็นคล้ายๆน้ำพริกเผา เดี๋ยวเรามากินดูว่าอร่อยหรือเปล่า
อันนี้สอง
เดี๋ยวมาชิมก่อนว่าเป็นยังไง อร่อยแน่ๆเลย มามามากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะค
Pasal dia bayar tu USD duit lah.
ะ หมดนี่เราก็กินด้วยทั้งหมด 23 21เหรียญ 21
21.
โอเค บ๊ายบาย thank you.
Bye bye. Datang lagi ya.
โอเค Terima kasih banyak.
Ini dari mana?
Dari Jalan Ipoh lah.
Jalan Ipoh. Lepas tu semua balik Thailand.
Batu Empat Setengah. Nanti balik Thailand lah. Tak boleh balik dulu.
Oh, duduk sini dulu. Malaysia bagus.
Ya, โอเค บ๊ายบาย
Tapi orang Thailand sekarang dah banyak balik kampung eh. Sana duit dah besar.
โอเค บ๊ายบาย
Bye bye. Jumpa lagi.
ก็พามาดูร้านนะคะที่เขาขายหมี่ฮุนซุปเนาะบ้านนี้บ้านเราก็เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็อันนี้เขาจะขายแต่หมี่ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย